สวัสดีครับ ในคราวนี้เราจะเขียนโปรแกรมเพื่อสร้างวงจรสำหรับขับ Seven Segment จำนวนหนึ่งหลักแบบ Common Cathode โดยเราจะมี Input 4 Input B3 B2 B1 B0 เป็น Binary ป้อนมาที่วงจร Binary to Seven Segment แล้วก็จะได้เป็น Output จำนวน 7 เส้น สัญญาณ A B C D E F G Seven Segment ที่เราจะใช้ประกอบไปด้วย Segment A B C D E F G แล้วก็จุดทศนิยม Decimal Point จาก Truth Table ด้านซ้ายมือสุดเป็น Binary Input B3 B2 B1 B0 เรียงตั้งแต่ 0000 ไปจนถึง 1111 ส่วนช่องถัดมาเป็น Output A B C D E F G ตรงนี้เราจะขับ Logic 1 เพื่อจะให้แต่ละ segment ของ Seven Segment เนี่ยสว่าง แสดงเป็นตัวเลขตามช่องของ Display ตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ 0 ไปจนถึง 9 แล้วก็ A ไปจนถึง F เริ่มต้นการเขียนโปรแกรมโดยไปที่ไฟล์ New Project Wizard Next ต่อไปก็สร้างโฟลเดอร์เพื่อเก็บไฟล์ของโปรเจกต์เรา ก็ Open นะครับ ต่อไปก็ระบุชื่อโปรเจกต์ตั้งชื่อโปรเจกต์ Next Next แล้วก็ขั้นตอนต่อไป เราก็จะกำหนดเบอร์ IC ที่เราจะใช้นะตระกูล Max 3000A EPM 3064 ALC 44นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราใช้เบอร์อะไรนะ ในนี้เราใช้เบอร์นี้ EPM 3064 Next Next แล้วก็ Finish จากนั้นเราจะสร้างไฟล์ VHDL ไปที่ไฟล์ New กลุ่ม Design File VHDL File เลือก VHDL File แล้วก็โอเคนะผนวก Library เข้ามาที่โปรแกรมเรานะครับ สร้างในส่วนของ entity ประกาศพอร์ตที่เราจะใช้งาน Input binary จะให้เป็น binary in นะครับ เป็นแบบ SD Logic Vector จำนวน 4 เส้น แล้วก็ output ของ segment นะครับ จำนวน 7 เส้นนะครับ ต่อด้วยส่วนของ Architecture นะครับ ต่อไปเป็นส่วนของโค้ด binary to 7 segment ที่เราจะสร้าง เขียนคอมเมนต์ตรงนี้ เซฟไฟล์ที่เราสร้างขึ้น ในคราวนี้เราจะใช้ with case statement ในการสร้าง binary to 7 segment นะครับ โดยรูปแบบก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ with binary นะครับ input binary แล้วก็ select ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น output ของเราคือ SGM จำนวน 7 บิตนะครับ ก็ตามด้วย logic ที่เราต้องการขับ เช่นตอนนี้ถ้าเราจะสร้างการขับเลข0ออกที่ seven segment ครับ เมื่อ input เป็น 0000 นะครับ ก็จะขับให้ output A B C D F G เป็น 1111 110 นะครับ เพื่อให้แสดงเป็นตัวเลข0ออกมาที่ด้านหน้าของ seven segment ที่โปรแกรม output ของส่วน segment เราก็จะเป็น 1 1 1 1 1 1 0 นะครับ ลองนับจำนวนบิตดูก่อนว่าครบ 7 หรือเปล่า 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ เมื่อ input เราเป็น binary 0000 นะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันกรณีที่ input เป็น 0001 เราก็จะขับ output เป็น 0110 000 เพื่อจะให้ seven segment แสดงเป็นตัวเลข1นะครับ ก็คือให้ segment B และ C สว่างนะครับ segment B และ C สอง segment นี้สว่าง ที่โค้ดเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ output segment ก็จะเป็น 0 1 1 0 0 0 0 เมื่อ input เป็น 0001 แสดงเป็นเลข1สำหรับตัวเลขอื่นอีก 13 ตัวก็ เราก็จะสร้างกันต่อตรงนี้ครับอาจจะเกินนะครับ เราก็จะเขียนเผื่อไว้ก่อนครับเลข2นะครับดูที่เลข3 C ส่วน Input ปิดท้ายด้วยกรณีที่ Input เป็นค่าอื่นนะครับ Others เราก็จะขับเป็น 0000 ทุก segment นะครับเพื่อไม่ให้แสดงผล เราจะเขียนคอมเมนต์เพื่อช่วยจำนะครับว่าเรา map ตัวของแต่ละ segment เข้ากับแต่ละบิตของ output SGM เนี่ยเรียงระดับยังไงนะครับเราจะเรียง A B C D E F G แบบนี้นะครับ โดย segment A ของตัว 7 segment ก็จะตรงกับบิตที่6นะครับบิตลำดับที่ 6 ของ SGM นะครับก็ segment G ของ 7 segment ก็จะตรงกับบิตหมายเลข 0 ของ SGM ครับ ต่อไปเซฟโปรแกรมแล้วก็ลอง compile ดูนะครับ Start compilation โอเคนะครับ No error ต่อไปเราก็จะซิมเพื่อ ทดสอบการทำงานของโปรแกรมเรานะครับ Define new verification debugging file นะครับไปที่ vector waveform file โอเคนะครับ ก็เราจะสร้าง waveform file มาก่อน ดับเบิลคลิกที่ว่างตรงนี้ แล้วก็ Node Finder ในหน้าต่างของ Node Finder นี้เราก็จะ เลือก Option ตัว Filter นี้ไปที่ Unassign นะครับเพราะเรายังไม่ได้กำหนด pin นะหมายเลขของ pin จากนั้นก็คลิกที่ List นะครับ ก็จะแสดง Input Output นะให้เรา เห็นตรงด้านซ้ายมือตรงนี้นะให้เราเลือกไปที่ Binary In แล้วก็ Segment ตรงนี้นะครับ ซึ่ง ตรงนี้เป็น ตัวของตัวย่อยนี้เราก็จะเลือกก็ได้นะครับแล้วเอาไปกลุ่มทีหลัง แต่เราจะเลือกแบบเป็นกลุ่มตรงนี้นะครับ ที่เป็น SG Logic Vector อยู่แล้ว SGM โอเค โอเค ตั้งค่า end time นะครับ คราวนี้เราจะ กำหนดให้ 20 microsec นะครับ ก็กำหนด grid size เป็น 1 microsec ลองซูมเอาดูในกรอบ 20 microsec Control Shift Space Bar นะครับ โอเคนะครับ 20 microsec เปลี่ยนโหมดการแสดงผล นะเป็นรูปแบบการแสดงผล ของ Input และ Output นะครับ ซึ่งตอนนี้เป็น ASCII 2 อยู่ คลิกขวานะครับ ไปที่ Binary In คลิกขวา Properties เลือก เลขฐานเป็นเลขฐาน 2 นะครับ เช่นเดียวกันกับ SGM Properties Binary กำหนดค่าของสัญญาณ input bin นะครับ โดยไปที่คลิกขวานะครับ value แล้วก็ count value เราจะให้เริ่มนับจาก0นะครับ เริ่มนับจาก0เพิ่มขึ้นทีละ1ครับส่วน timing นี่ เราจะให้นับ step ละ1 microsec นะครับ ลอง zoom out ดูนะครับ Control Space Bar ก็จะเห็น Input เราเปลี่ยนค่าตาม Truth Table เพื่อให้เราใช้ในการซิมนะเพื่อทดสอบโปรแกรมเรา 0 0 0 0 0 1 ไปจนถึง 1111 ตรงนี้นะครับ ที่ 15 microsec แล้วก็ วนกลับนะครับ 0 0 0 0 0 0 1 ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ 20 microsec ที่เรากำหนด Save Waveform File แล้วก็ ทำการ Simulation นะครับ ไปที่ Simulator Tool Start นะครับ ลองดูผลของการซิมนะครับ Simulation Report Input เป็น 000 ก็แสดงเป็น A B C D E F นะครับ สว่าง ยกเว้น G ก็เป็นเลข0นะ ต่อมาเป็น 001 Input 001 Output จะมี segment B กับ C นะครับ B C สว่าง สอง segment ก็เป็นเลข1นะครับ แล้วก็เช็คไป จนครบ ทั้งหมดนะครับ 10 0 ถึง F นะครับ 16 ตัว เราลองสุ่มดูบางตัวนะ ลองดูตัว สุดท้าย 1111 นะครับก็จะเป็น segment A สว่างนะครับ B C D อันนี้ไม่สว่าง E F G สว่าง แล้วก็จะเป็น ตัวอักษร F ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ ก็ถือว่าถูกต้องนะครับ เท่าที่เราเช็คมานะถ้า มีเวลาเราก็เช็ค ให้จนครบทุกตัวนะครับ ทำการกำหนดขา IC ที่ Assignment Pins ตั้งค่า จะเริ่มของ Binary in ก่อนแล้วกันนะครับ ด้าน input ขา 24 24 25 26 27 B in 0 ถึง B 3 ส่วน segment เราจะกำหนดของ segment A ก่อนนะครับที่ SGM 6 เป็นขา 4 นะครับ ก็ขา 5 นะครับ สำหรับ segment B 6 ครับ ไปข้าม 7 ไปเป็น 8 แล้ว 9 ก็ 11 12 นะ 11 นี่ก็ segment F เป็น SGM 1 ก็ 12 นี้ก็จะเป็น segment G นะครับ ตรงกับ SGM 0 ตัวนี้ ผมก็ปิดหน้าต่างของ ตัว Pin Planner ไป ทำการ compile อีกครั้งหนึ่ง เราจะ กดคีย์ลัด Ctrl L นะครับ เพื่อให้โปรแกรม compile โอเค ไปที่เมนู Tools Programmer เพื่อโปรแกรมโค้ดลงไปใน IC ของเรานะครับให้ IC ของเราสร้างวงจรตามที่เราออกแบบโปรแกรมไว้นะครับ โดย จะ delete ตัวนี้ทิ้งไปก่อน แล้วก็ auto detect ก็เจอ IC ของเรานะครับแล้วก็เลือกไฟล์ binary to SGM เลือก option โปรแกรม config start แล้วก็จะลอง start อีกครั้งหนึ่งว่าหน้าจอนี้ซ่อน ต่อไปเรามาดูที่ฮาร์ดแวร์นะครับ เราจะเห็นว่าทางด้านขวามือนี้เราใช้ 7 segment แบบ 4 หลัก แต่เราต่อ common เพียงหลักขวาสุดนะครับ เพื่อมาดูการทำงานของวงจรนะครับ ก็ dip switch ตัวขวานี้ก็จะเป็น binary input B3 B2 B1 แล้วก็ B0 ตามลำดับครับ ตอนนี้ binary input เป็น 0000 ก็จะแสดงผลเป็นเลข0นะครับ เลข0ไปเราลองเปลี่ยน input เป็นค่าอื่นนะครับ ลองที่ 0001 ก็จะเป็นเลข1นะครับ 0010 ก็เป็น2นะครับ 0011 3นะครับ 0100 4นะครับ 0101 ก็ต้องเป็น5นะครับ ไปเป็น 0110 ก็เป็น6นะครับ แล้วก็ 0111 นี่ก็เป็น7นะครับ ต่อไป 1000นะครับ 8 1001ก็เป็น9นะครับ ปรับนะครับโอเคนะครับ 1001 9 1010 A นะครับ 1011 B 1100 C นะครับ 1101 D 111 1110 นะครับ ปรับ 1110 ก็เป็น E นะครับ แล้วก็ถ้า 111 ก็เป็น F ก็ถือว่าโค้ดที่เราสร้างขึ้นมาสามารถทำงานได้อย่างถูกต้องนะครับ พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ